ทำกำแพงด้านข้างเพิ่มเติม ด้านนี้จะอยู่ทางด้านขวามือของตัวบ้าน จะทำกำแพงเป็นกำแพงสำเร็จรูปใช้แผ่นสำเร็จรูปนะคะ สามแผ่น ส่วนด้านบนก็จะเป็นไม้รั้วสำเร็จรูปเหมือนทางด้านหน้า ก็จะทำให้ดูโปร่ง จะทึบเฉพาะสามแผ่นแรกนะคะ ด้านบนก็จะโปร่งด้วยแผ่นไม้รั้วสำเร็จรูป ช่างกำลังขุดหลุมเพื่อที่จะลงเสา เสาสำเร็จรูปนะคะ จะเป็นเสา
ตัวไอ
ที่มีร่องสำหรับสำหรับใส่แผ่นสำเร็จรูปโดยตรงเลยนะคะ พอใส่แผ่นลงไปมันก็จะลงล็อกพอดี ตัวเสาความสูงจะใช้อยู่ที่ สองเมตรห้าสิบ ลงหลุมลึกไปที่ ห้าสิบ เซน ก็จะเหลือความสูงอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ ซึ่งความสูง สอง เมตรนี่ก็จะ <laughs> ท่วมหัวพอดีเลย คือรักจังต้องการให้กำแพงสูงนะคะ จะไม่ให้กำแพงเตี้ยนั่นเอง ก็เลยใช้เสา สองเมตรห้าสิบ นะคะ ฝังลงไปในหลุมเนี่ยค่ะ ขุดหลุมลึกประมาณ ห้าสิบ เซน ฝังลงไปก็จะเหลือ สอง เมตร นี่ขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมแล้วเดี๋ยวหลังจากขุดหลุมเสร็จช่างก็จะทำการเทปูนลงไปนะคะ เป็นฐานนะคะ เทปูนลงไป หลังจากเทปูนลงไปเสร็จแล้ว ช่างก็พากันตั้งเสานะคะ <laughs> ตั้งเสาลงหลุมเนี่ยค่ะ เทปูนเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ก็ตั้งเสาลงหลุมเนี่ย ในจุดนี้จะเป็นนะคะ ด้านในสุดเลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นเสาเกือบด้านในสุดเลย ช่างก็ช่วยกัน อาจจะเป็นมุมแคบนิด เพราะมีต้นมะพร้าวขวางอยู่นะคะ ในจุดนั้นมีต้นมะพร้าวขวางอยู่ ก็เลยเป็นหลุมสุดท้ายที่ติดกับต้นมะพร้าวพอดี อาจจะยากนิดนึงนะคะ ในการตั้งเสาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่างก็จะเทปูนลงไปทับอีกทีนะคะ หลังจากตั้งเสาลงไปแล้วเสาหนักมาก ต้องใช้แรงงานช่าง สี่คนด้วยกันเลยนะคะ ที่จะช่วยกันพยุงเสาให้ตั้งขึ้นนะคะ พยุงเสาตั้งขึ้นเสร็จนะคะ ช่างก็จะเอาไม้ค้ำเพื่อที่จะให้เสาตั้งตรงไว้ก่อน นี่ค่ะ ยกนะคะ หนักมากเลย ช่วยกัน ตรงนี้อาจจะอยู่ไกลจากหลุมนู้น <laughs> ก็ต้องยกนะคะ ช่วยกันยกไป สี่คนด้วยกัน หัวท้ายสองนะคะ ท้ายสองหัวสอง ช่วยกันยก เพื่อที่จะไปลงที่เสา ตั้งเสาครบทุกเสาเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการกลบดินทับอีกทีหนึ่ง จุดนี้ดินด้านนี้จะเป็นพื้นที่ต่ำกว่าระดับตัวบ้าน ตัวบ้านจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือในจุดนี้นะคะ ที่เทปูนไว้รอบ้านน็อกดาวน์มาลง จุดนี้จะสูงกว่า ซึ่งเดิมด้านนี้จะเป็นบ่อ บ่อเดิมบ่อเก่านะคะ ที่พ่อเขาถมดินขึ้นมา พื้นที่ก็ยังต่ำกว่า ด้านนี้จะเป็นทางเข้าบ้านเก่า บ้านเก่าของพ่อจะอยู่ชิดกำแพงด้านในนู้นนะคะ ที่รื้อบ้าน บ้านเก่าของพ่อแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้านหลังของสวนเรียบร้อยแล้ว ก็จะปรับบริเวณหน้าบ้านในจุดนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้าน ส่วนตรงนี้เราจะยังไม่ทำกำแพง รอให้บ้านน็อกดาวน์มาวางก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เปิดทางสะดวก ให้รถเข้ามาสะดวกสบาย เดี๋ยวเราค่อยทำกำแพงหน้าบ้าน หลังจากวางบ้านเรียบร้อยแล้ว ชมคลิปจบแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้รักจังด้วยนะ สำคัญสุดเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมจนจบ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ